มะสัญจร เจอนี่โยมผู้หญิงหรือโยมผู้ชายเนี่ย ผู้ชายเหรออ๋อผู้ชาย กินอะไรอยู่
ขนม
อ่าอ่าอ่าขอไม้เสียบให้หน่อย เอาไม้เสียบ
ลุงหนูขอโทษนะ
ครับ
ขอโทษนะคะ
เออเสียบเออนั่นแหละได้ละ เออได้เดี๋ยวเอาไม้นั่งนี้เอาเอาเก้าอี้ เออ
ลุงหนูขอโทษนะคะ เดี๋ยวลุงโทษนะเดี๋ยวลุงไปฝั่งนี้
ครับครับ
อ่ะลุงนั่งไกลๆลุงลุงลุกขึ้นก่อน
เอาเอาเก้าอี้ให้ลุงนั่งด้วย เออนั่งด้วยเดี๋ยว
อันนี้ปิดให้ลุงก่อน
เอาก็ ตั้ง
ลุงหนูขอโทษนะ
เออ
ครับ
เอาละ มานั่งทำอะไรอยู่ถอดหมวกได้ไหมเออ
ใช่ครับ
เป็นผู้ชายนะ
ครับ ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบเจ็ด ครับ
แปดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ดหรือเจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดเจ็ดนะ
ครับ เจ็ดเจ็ด
อ่าเจ็ดสิบเจ็ด แล้วมาทำอะไรอยู่ที่นี่
ก็มาขอข้าวเขา ข้าวร้านข้าวมันไก่นะ
อ๋อมาขอข้าวเขา
เอาไปให้หลาน
แล้ว มาขอทุกวันไหม
บางทีก็เว้นครับ มันทางมันระยะไกลครับ
อ๋อทางมันไกล
ครับ อยู่ตลิ่งชันเนี่ยครับ
แล้วเวลามาขอเขาให้ทุกครั้งไหม
ให้ครับ
อืม
เว้น สามสี่ วันมาครั้งหนึ่ง
อ๋อเวลาเขาให้ดีเขา เขาให้อะไรบ้าง
เขาให้น้ำมาให้ข้าวมาแค่นั้นนะครับ แบบพวกรถเข้ามากินก็ซื้อให้ครับ
อ๋อ
ทางร้านเขาบาง บางครั้งก็ให้กล่องเดียว
อืม แล้วโยมอยู่กับใครทุกวันนี้
อยู่กับหลานสองคนครับ
อยู่กับหลาน
ครับ
หลานหญิงหรือชาย
ใช่ครับ หญิงครับ
อ๋อชายกับหญิงสองคนเลยเหรอ
ครับ แม่เขาไปทำงานทางรังสิต ทำงานก่อสร้าง
อ๋อแม่เขาทำงานที่รังสิตก่อสร้างแล้วเขาส่งเงินให้ไหม
ครับ ส่งมาทีหนึ่งก็เดือนหนึ่งก็ห้าร้อย เจ็ดร้อยบ้างเงี้ย ไม่ถึงพันหรอก
เหรอเอาแล้ว เลี้ยงหลานสองคนเหรอ
ครับ
ใครเลี้ยง
ผมดูแลเองคนเดียว ไม่มีใครอีกแล้วนอกนั้นเขาก็ แยกครอบครัวไปหมด ครับเหลือหลานไว้กับผม ลูกสาวของผม
โอ้
ลูกสาวผม
ส่งให้แค่เดือนเท่าไหร่เองนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
ครับเขาทำงานเขาออกเป็นวิก
แล้วถ้าส่งสูงสุดเท่าไหร่
สูงสุดก็ ประมาณพันหนึ่งนะครับ
ห้าห้าร้อยบ้างพันหนึ่งบ้าง
ครับ
ต่อเดือนเหรอ
ครับต่อเดือน
แล้ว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 บ้านอยู่ต้องเช่าไหม
เช่าครับ
เดือนเท่าไหร่
เดือนละพันครับ
เอาแล้วจะเอาเงินจากไหนมาล่ะ
เงินผู้สูงอายุผมแล้ว
โยมได้แค่เจ็ดร้อยเอง
ครับ เจ็ดร้อย บางทีจะบ้างเขาก็ให้ นู่นให้อะไรกินบ้างก็ พอ
ตอนนี้มีเงินอยู่
เรา
เท่าไหร่
ตอนนี้มีเงินอยู่สี่ห้าร้อยอยู่ที่บ้านนะติดบ้านอยู่
อ๋อ
ครับ
สี่ห้าร้อยนี้จะจะต้องต้องไปจ่ายอะไรบ้าง
ครับบางครั้งก็ ต้องขี่จักรยานออกมาหา ขอเขาเอากับข้าวมาให้หลาน
หลานอายุเท่าไหร่นะที่บอกกี้
สามขวบกับสี่ขวบ
อ้าวสามกับสี่ขวบเองเหรอ
ครับตัวเล็กนะ
แล้วพ่อเด็กเขาล่ะ
พ่อเด็กเขา ไล่ลูกสาวผมหนีเขาเอาเมียใหม่มา ครับ
เหรอ
ครับก็ได้เมียใหม่ก็เลยไล่ออกไปเขาลูกสาวผมก็ต้องไปทำงานที่รังสิตเนี่ย ครับ
แล้วภรรยาโยมล่ะ
ภรรยาผมเสียไปนานแล้ว
เสียไปนานแล้ว
ครับ
อืม แล้วมันจะอยู่กันยังไงต่อชีวิต
ผมก็ต้อง
หลานสามขวบสี่ขวบได้เดือนละห้าร้อยอย่างดีก็มากก็พันหนึ่ง
อย่างนี้ ครับ
ค่าเช่าบ้านก็ต้องจ่าย แล้วแล้วมีจ่ายทุกเดือนไหมค่าเช่าบ้าน
บางทีก็ผัดเข้าไปผัดเข้าไปประมาณ
ฮะ
ครึ่งเดือนน่ะ
อ๋อ
ต้องหาไปให้เขา
บางทีก็ต้องผัดเข้าไป
เออบางทีเขาว่าลดให้มั่งร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเด็กต้องไปเรียนไหม
เรียนครับยังเรียนอยู่
แล้วแล้วใครไปส่งเขา
ผมไม่ส่งนะ ก็โรงเรียนก็ไม่ไกลเดินไป จากนี่ก็ไฟแดงนะสมมติเนี่ยไฟแดงตรงนี้
อ๋อ และเด็กต้องต้องเอาไปวันละกี่บาทไปไปโรงเรียน
ก็บางครั้งก็ให้ สองคนก็สามสิบบาทบางทีไปกินบางทีก็ให้มาก ห้าสิบบาทสองคน นะไปฝากขนมขนมครูบางครั้งเขาก็ให้กินมั่งนะ ให้แต่ค่าข้าวไป
แสดงว่าโยมคงไม่พอก็อาศัยว่ามีคนสงสาร
ครับ
ให้
ใช่ใช่ฮะใช่ครับ
ใช่ไหม อ๋อก็อาศัยอย่างนี้เอง
ครับ
อย่างอาศัยว่านั่งงี้แล้วมีใครมาก็สงสารก็มาให้ที
ใช่ครับ
สุดแล้วแต่เขาจะซื้อของหรือจะให้อะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ที่อยู่ได้เพราะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม และ ลูกสาวโยม ทำไมเขาไม่ส่งให้เยอะกว่านี้ล่ะ
เขา ก็วิกหนึ่งเขาออกประมาณเขาทำงาน วันหนึ่งก็สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
อ่า
เขาทำงานก่อสร้างนะ เป็นกรรมกรเขา วิกหนึ่งสิบห้าวันก็ ส่งมา ครับ
เขาเองก็ต้องกินต้องใช้
ครับ
แล้วโยมตอนหนุ่มๆทำงานอะไร
อ๋อหนุ่มๆผมก็ ทำงานทั่วไปฮะตัด ต้นมงต้นไม้ถางหญ้าให้เขาฮะ
และมีเงินเหลือไหมตอนเต็มหนุ่ม
ไม่มีนะครับ
และโยมมีลูกกี่คน
ก็มี สองคนอีกคนหนึ่งก็ ไปบำบัด เขาไปบำบัดเขาตีกันนะประสาทไม่ดี
อ๋อ
ไปบำบัดทำกระบอกนะ
ติดยาใช่ไหม
ยาก็ไม่ติดครับเขา
แต่ประสาทไม่ดีเหรอ
ครับประสาทเขาต้องไป
อ๋อไปรักษา
ไปกินยา
ที่ถ้ำกระบอกเหรอ
ใช่ครับ
ไปนานยัง
ไปนานแล้วครับหลายเดือนแล้วครับ
และหายยัง
ก็บางครั้งผมก็ไปเขาบอก เดี๋ยวเขาก็ได้ออกแล้วเขาก็ปล่อย
โดนจับก่อนเหรอ และ
ใช่โดนจับก่อนนะ
โดนจับแล้วเป็นภาคบังคับให้ให้ไปบำบัด
ครับ
และโดนจับข้อหาอะไร
เขาแบบเขาแบบว่าเขาไปกับเพื่อนมีเรื่องกันน่ะ มีเรื่องประสาทเขาก็ไม่ค่อยดีเขาก็ตีหัวเอา
อืม
เนี่ยเลือดเลือดไหลนองเลยครับ
อืม
อืม ลูกชายก็อายุประมาณยี่สิบแปดแล้ว
และโยมคิดยังไงต่อชีวิตจะวางแผนยังไงต่อกับเด็กด้วยกับตัวโยมด้วย
ลูกชาย ผมก็ ต่อสู้ชีวิตไปแบบนี้ครับจนกว่า ชีวิตผมจะ <laughs> ดับแล้วครับ เนี่ย
แม่เด็กเอาเอาหลานมาให้โยมทิ้งให้ดูสองคน
ครับ ใช่ครับทางแม่ทางผัว เขาได้เมียใหม่เขาก็เลยไล่ลูกสาวผมออก
อืม
เขาลูกชายเขาก็ไม่เอาเลย เนี่ยพ่อเขาไม่ดี
อืม
เอาแต่เล่น แทงสนุกเขย่าไฮโลเนี่ย แย่มากนะพ่อเขา เรามาตกลงผมต้องดูหลานสอง
แล้ว วันหนึ่ง กินข้าวกี่เวลา
บางครั้งก็สองเวลา สองเวลาบางทีก็เย็นไม่ไม่เอาเลย ครับให้กินแต่หลาน หลานก็กิน
หลานก็ไม่แน่นอน
ครับ
ของเราก็สุดแล้วแต่ว่าใครเอาเงินมาให้
บางที
เราก็ถึงมีเงินให้หลานใช่ไหม
ครับ
และเคยไหมที่ ไม่มีเงินให้หลานไป
ไม่มีเงินครูทางครูเขาก็ให้พวกขนมขนมกินให้ข้าวกิน
อืม
ครับ ทางโรงเรียน
และโยมคิดยังไงเด็ก ต่อไปเด็กจะต้องโตขึ้นและเราแก่ลงเนี่ย
ก็ ผมก็ต้อง
เคยเคยคิดไหมจุดนี้
คิดครับ หลานก็ ผมเสียไป หลานเขาก็ต้อง ไปอยู่กับแม่เขาอะ แม่ก็ต้องกลับมา ถ้าผมเสียไปนะ
อืม แล้วลูกสาวกลับมาเยี่ยมบ้างไหม
นานเขามาทีหนึ่งสองเดือนสามเดือนมาครั้งหนึ่ง
แล้วมาทีเขาเขาเงินให้เพิ่มไหมหรือว่า
ครับ เขาก็เอาเงินให้ก่อนไปเขามาได้สามวันเขาก็ไปทำ เนี่ย เขาเอาเงินมาให้ ผมก็พอดูแล หลานไป
ให้โยมกะว่าจะให้หลาน เรียนถึงชั้นไหนล่ะ
พอแล้วแล้วแต่เขาอะถ้าเขาเรียนดีผมก็สนับสนุนด้วย เนี่ยใจผมคิดเนี้ย ผมไม่มีเงินส่งเรียนสูงแล้วครับ
อืม
ถึง
แล้วโยมมีโรคภัยไข้เจ็บไหม
ไม่มีมีแต่หอบแค่นั้น
อ๋อ
เป็นหอบ
ถ้าถ้าตอนนี้ถามว่าถ้าอยากได้โยมต้องการอะไรตอนนี้ ความต้องการโยมตอนนี้
ต้องการแบบอยากมีบ้านเนี่ยบ้านผมไม่มี
อืม
ผมเช่าห้องแถวเขาอยู่ อยากได้บ้านเล็กๆสักบ้านหนึ่งแค่นั้นนะ อยาก
อยากมีบ้านหลังเล็กสักหลังหนึ่ง
ครับ
โดยเราไม่ต้องเช่าเขา
ใช่ครับ
แต่มันก็ไม่ต่างกันโยมอายุขนาดนี้
ครับ
แม้แต่เราเช่าบ้านเขามันก็มีที่นอนที่พักแล้วก็ไม่ต้องไปคิดหรอกแต่เพียงว่าถ้าอยากได้ใช่ไหม
ใช่ ครับ
และพอใจอย่างชีวิตที่เป็นอยู่อย่างนี้
ก็พอใจก็
นะ
ก็พอใจครับ
พอใจแล้ว
ครับมันก็อิสระไม่ได้อยู่ข้อบังคับของใครครับ
แล้วจะจะนั่งตรงนี้ไปอีกนานไหม
ครับ
ที่มานั่งเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะกลับอะ ครับ ต้องไปข้างในตลาดอีก
จะไปข้างในตลาด
ครับ ไปขอพวกอาหารเจเขาอะไร
อ๋อไปขออาหารเจเขา
ครับ
สมมติว่าถ้าโยมมีเงินหมื่นสองหมื่นสามหมื่นโยมจะไปทำอะไร
ผมก็ เวลาเจ็บป่วยอะไรมา ผมก็ต้อง ให้หมออะไปรักษาเงี้ย ผมก็คิดแบบนั้นน่ะ
แล้วถ้าลูกรู้ลูกจะมาขอยืม จะให้ลูกไหม
ลูกไม่ ไม่มาหรอก
อ๋อไม่มาหรอก
ไม่ค่อย เขามีแต่ให้ผม
อ๋อมีแต่ให้เพราะว่าเขาฝากหลานให้แล้วสองคน
ครับ
รางวัลชิ้นโบแดงเลย
อือฮึ
ทำไมเราไม่เอาส่งคืนเข้าไป
เออแล้วโยมเคยคิดจะส่งคืนให้ให้ ให้ลูกไหม
อ๋อ นาน ๆ เขาก็ลงมาก็อาจจะ มาไอ้นั่นมาจ่าย ช่วยออกค่าห้องค่า
นั่นแหละ
ไฟเขา
โยมเคยคิดจะส่ง ลูกไปให้แม่เขาดูแลไหม
เคยคิดครับ
และแล้วยังไงบ้างต่อ
ผมอาจจะดูไม่ไหวหรอก อายุก็มากแล้ว
อ่าแล้วทีนี้ เขาตอบยังไงบ้างไหมพอบอกเขาแล้ว
เขาบอกว่า เอาละ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาบอกว่า หนูจะลงมาดูเองอะ เขาก็บอกว่าอย่างงั้น เห็น พ่ออายุมากแล้ว เขาบอกงั้น
ลูกโยมอายุเท่าไหร่นะยี่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ใช่
อีกคนหนึ่งก็ กลายเป็นโดนบำบัด มีคดี
ครับ
เอาเอาเงินไว้ให้โยมสักสามหมื่นไป
ครับ
ฮะ
ถ้าลูกรู้
ถ้า ถ้าลูกมาขอยืมถ้าเกิดรู้ว่าโยมมีเงินสามหมื่น โยมจะให้หมดไหม
ผมไม่ให้อะ เขามีรายได้กว่าผม ผมทำไม่มีรายได้ ผมลำบากก็เพราะหลานน่ะ
อืม
ผมไม่ให้ ผมจะไปฝากธนาคารเลย
เอาเอาไป
เนี่ย ครับ
เก็บไว้สามหมื่นนั้นนี่จะมา
โอ
ไว้ช่วยเหลือ
้ขอบ ขอบหลวงพ่อมาก
ผู้ตกทุกข์ได้ยาก
ๆ เลยสาธุ
อ่า
โอ้
อ่ารับไป
ครับ
เนี่ยญาติโยมได้ได้เห็นไหม
ครั
ที่ธรรมาออกโครงการธรรมสัญจร
บ ครับ
ไม่ ก็ไม่ได้ไปหิวแสงอย่างที่ใครคิดบางคนหรอกถ้าหิวแสงมันหกปีมันหายหิวไปแล้ว
ครับ
แต่นี่เราทำเพราะจิตหวังอนุเคราะห์ แล้วก็เอามาเจือจานกัน เพราะอาตมา ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ แต่อาตมาได้สร้างความดีไปแต่ละวันทำหน้าที่ ของพระภิกษุเผยแผ่ธรรมสั่งสอนญาติโยม แสดงเมตตากรุณามุทิตาไปเรื่อย ก็เป็นความสุขของอาตมา
ครับ
อาตมาไม่ได้ไป ทำอะไรให้มันนอกลู่นอกทาง เอาทรัพย์ที่ญาติโยมทำบุญมาเราก็ไป
ครับ
สร้างทานบารมีโยมทำมาเขาก็ได้บุญต่อ ในอย่างโยมเนี่ย
ครับ
ชีวิต เงินสามหมื่นนี้มันถ้าเกิดว่า ต่ออายุไปได้อีกนานเลย
ใช่ครับ ผมจะไปไว้ธนาคารครับบัตรธนาคารผมก็มี
อืม อืม
ครับ
เอาเอาวิทยุมาให้โยมฟัง และโยมต้องหุงข้าวเองไหม
หุงข้าวเอง
ที่ เหรอ
หม้อไฟฟ้าครับ
ถ้าจะมาเอาข้าวมาแล้วโยมจะเอาไปยังไงตั้งสิบลูกเนี่ยห้าสิบกิโล
ฝาก ฝากใคร
ฝากฝากใครได้บ้างนะ
ฝากบ้านหลังไหนไม่
ฝากฝากที่ที่ร้านนี้ได้ไหมก็แล้วค่อยๆทยอยเอาไป
เนี่ย ฝากเขาได้ไหม
ไป ต้องฝากร้านข้าวมันไก่ก็ได้ครับ
ฝากร้านข้าวมันไก่เหรอ
ครับ
แต่เดี๋ยวถ้ามาฝากตรงนี้ไว้ก็ได้สะดวกดีเลย
ได้ไหมคุณตา
ได้ครับ
นะใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยเองไม่เป็นไร
ได้ไหมคะ
ครับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาไปคุยว่าขอฝากของไว้ก่อนนะอ่าแล้วก็เดี๋ยว
ที่คุยกับข้าว
ฮะ สิบลูกแล้วกับข้าว เอานี่นะทีนี้โยมฟังนะแต่มาช่วยทางกายภาพแล้วทีนี้
ครับ
จะนำพาทางจิตบ้างนะ
ครับ
ในหน้าในฐานะความเป็นพระเจอพระก็ต้องคุยธรรมะกัน นี่แปลนี่พุทโธ
พุทโธ
นะโยมอ่านสื่อได้ไหม
ไม่ได้ อ่านไม่ออก
อ่านไม่ออกเลย แต่พุทโธแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานย่อมาจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า
ครับ ครับ
โยมระลึกพุทโธ พุทโธไปเรื่อยๆแล้วกับจิตโยมก็จะ ระลึกถึง พุทธานุสตินะมีพุทธเจ้าเป็นอารมณ์จากนี้ไปให้โยมกำหนดพุทโธ
ครับ
จำได้ไหม
จำได้พุทโธ
อ่า ค่อยๆท่องอยู่ในจิตเราข้างในว่าพุทโธแบบสบายนะ พุท
ครับ พุทโธแบบสบายครับ
โธ อ่านะเอาแค่คำว่าพุทโธ
ครับ
แล้วก็พุทโธไปเรื่อยๆจะนั่งจะดินจะจะนอนอะไรต่อไปนี้ให้เอาสติกำหนดพุทโธนะ
ครับ
แล้วก็นี่คือรูปอาตมาเอาไว้มองเป็นที่ระลึก
คร
ให้เป็นสังัฆานุสติฮะ
บ ครับ
เออเอา
อา
เงินใส่กระเป๋าไว้
ครับ
มีใบละร้อยใบละพัน
ครับ
ใบละร้อยสามสิบใบใบละพันก็ ยี่สิบเจ็ดใบ โอ้ เก็บให้ดี
ครับ
เอ๊ะวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับ วันอาทิตย์
เดี๋ยวก็เดี๋ยว
ยี่สิบยี่สิบหก
เดี๋ยวก็ไปฝากนะ เก็บไว้เวลาโยมจะเอามาใช้ดึงไว้สักร้อยสองร้อยเอาไป
ครับ
นะไม่ก็ไม่ต้องดึงให้ใครเห็นนะเดี๋ยวเขาผลักเขาแย่งไป
ครับ
เออ โอ้กระเป๋าใหญ่ดีนี่ อ๋อ
เนี่ยตังค์ผมเนี่ย ตังค์ผมมี
เอาไป เอาเงินใส่กระเป๋าไปเอามาร้อยสองร้อยพอ
ครับ
เอาไว้ใช้
ช่วยกันไป
ไม่ไม่เป็นไรหรอกครับ
ตังค์นี่มา
เอ่อดึงมาแค่
ตังค์แค่ร้อยเดียวพอใส่กระเป๋าเสื้อ
อ่าร้อยเดียวพอเอาเก็บไว้อ่าใส่เสื้อ
อันนี้ใส่ตัวนี้ไว้
นี่ใส่กระเป๋าไป
เออ
อ่ารูดไป
ตังค์ขึ้น
เก็บไว้เอกสารบัตรเบิดอยู่ข้างใน
อืม
เอา
เก็บตังค์ขึ้นนี่ร้อยหนึ่งเสื้อ
ใส่ใส่เข้าไป
ครับผม
เดี๋ยวรีบกลับบ้าน
ครับ กลับแล้วได้ตังค์ผมก็กลับแล้ว
เออ
อย่าหล่นหายนะ
อย่าให้หล่นนะ
ครับไม่หล่นแล้วมันครับกระเป๋าครับ
หนูว่านะ
ไม่เป็นไรใส่แน่นๆเข้าไปอ่ะ ก็
ไม่หล่นผมใส่ผมใส่เรื่อยมันครับ
เอามาคล้องนี่นะ
อันนี้ได้หรอกได้ได้ตีกระเป๋าใหญ่อยู่
เหรอ
อ่าแล้ว
แล้วกลับกลับบ้าน
ครับไม่หล่นหรอก
ปั่นจักรยานห้ามตกนะ
ครับ ผมดูเรื่อยอะ
ทีนี้ เวลาโยมกลับบ้านที่บ้านมีไฟไหม
มีครับ
ไปเสียบไฟ เสียบไฟพอ พอเสียบไปก็จะมีระบบชาร์จไว้ในตัว
ครับ
เขาเรียกถ่านแห้ง
ใช่ครับ
เวลาไฟดับก็เปิดได้หรือไม่อยากจะเสียบไฟเราก็มาฟังได้แต่ต้องไปเสียบไฟก่อนเพื่อชาร์จได้มีถ่านแต่จริงๆมันใช้ระบบไฟ
ครับ ครับ
นะเราก็ถ้าเราเสียบไฟก็ เปิดฟังได้เลยวิธีเปิดก็เหมือนวิทยุ
ครับ
นะถ้าเปิดแก๊ก เลขหนึ่งสวดมนต์เช้าเลขสองสวดมนต์เย็นนอกนี้บรรยายธรรมะไปเรื่อยๆ
ครับ
มีเกือบสี่ร้อยแท็กวิธีเปิดบึ๊กเนี่ยแล้วเปิดแล้ว สวดมนต์ก่อนหนึ่งกับสองสวดมนต์
ครับ
พอจากหนึ่งสองแล้วก็ไม่มีสวดมนต์แล้วนะ มีแต่บรรยายอย่างเดียว
ครับ ผมจะฟัง
โย
ของหลวงนา
โส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ นี่สวดมนต์
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะ
นี่นี่ นี่กันที่สาม
ก็ให้
ครับ
น้อมใจ
เป็นแนวภาวนา
แล้วก็ ตั้งใจ
เอาเอา
ที่จะ
เราลงได้ไหม
ฟังธรรมกันตาม
เขาเขาไม่รับฝากใช่ไหม
เวลาที่จะ
เดี๋ยวไปร้านข้าวมันไก่กันไปเลย
พึงมีให้กับบรรดาญาติโยมกัน
เดี๋ยวไปจอด เอาข้าวมันไก่เขาเขาไม่รับฝากร้านเนี่ย
แล้วก็ให้พิจารณากัน
เอาเอาไว้นี้ได้ไหมแต่โคนไม้ได้ไหม
ไหนอะ
หายไหม
อะไรครับ
วัน
ถ้าเอาข้าวมาไว้ใต้โคนไม้หายไหม
และวัย
หายสิครับ
ล่วงแล้ว
หาย
หาย
ยากคืนกลับ
เอา เดี๋ยวจะมากดเลขหนึ่งก่อนนะทำวัดเช้าก่อน
ทุก สิ่งลับ
ครับ
ดับสูญ
เอามัดเช้ากี่โมงนะ
ทำวัดเช้านี่คือโยมเปิดกี่โมงก็ได้
ครับ
พอเปิดปั๊บกดเลขหนึ่งก็จะสวดมนต์เลย
ครับ
มันอยู่ที่โยมสั่ง
ครับ
มันไม่ใช่เป็นวิทยุแบบสถานีอันนี้เป็นบันทึกเทป
ครับ
นะ ต่อไปให้พุทโธตลอดนะกำหนดพุทโธแล้วก็ฟังธรรม ศีลสมาธิปัญญาถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะอายุเรามากแล้วฟังอย่างอื่นมาเยอะแล้ว
สา
นะสู้การฟังธรรม
ธุ
นะ หัดพุทโธนะ
ครับ
จิตฝึกภาวนากำหนดอยู่กับพุทโธ บริกรรมพุทโธ ให้ไปให้เป็นสมาธินะ
ครับ
อ้าวสาธุเดี๋ยวเก็บอย่างนี้ บ้านโยมอยู่ไกลไหม
นี่คืออสมนี่ก็ได้บ้านนี้ เนี่ยบ้านเนี้ย ที่พี่คนนั้นเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้ตรงตรงนั้นบ้านที่เขาเปิดประตูนี่นะ
ใช่ ๆ
เออเดี๋ยวเปิดไปไม่เป็นไรอ่ะปิดกล้องได้เลยนะเอ้ยหนึ่งนาทีก่อนเนี่ย ลืมเลย ยี่สิบแปดตุลานะโยมใครที่จะมา มุทิตาสักการะก็เช้าเราตักบาตรหกโมงครึ่งขึ้นไปแล้วก็ฟังธรรมแล้วก็ทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ ขึ้นศาลาก็มีฟังธรรมสวดมนต์นิดหน่อย แล้วก็ช่วงบ่ายโมงตรงแล้วก็ส่งน้ำก็เสร็จพิธีมีรถรับส่งนะ ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นฝั่งโรงพยาบาล พระมงกุฎนะและจุดที่สองหน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ฝั่งธนบนโยธินรถออกหกโมงถึงหกโมงครึ่งขึ้นไปจุดที่สามก็ที่ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะ ก็ให้รับทราบ
โอ้ ชอบไป
เอาหนึ่งนาที เดี๋ยวเงียบก่อนเดี๋ยว
ไปฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเงียบก่อนหนึ่งนาทีญาติโยม อ่าก็ คนเราชะตาชีวิตมีกรรมผูกพันกันมา คนมาเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีภรรยาบุตรธิดาก็ตาม ทุกอย่างมันล้วนมีเหตุ ฉะนั้นกรรมมันก็เป็นทายาทเผ่าพันธุ์โยมก็จึงต้องมาดูแล ลูกหลานจะลำบากยังไงก็ตามก็ต้องมาดูแล นะ แล้วก็ลูกเขาเองก็ต้องลำบากไปทำงานก่อสร้างวันละสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ นะครึ่งวิก วิกก็มาเบิกส่งมาที่นี่ห้าร้อยวิกละห้าร้อยและเขาเองต้องใช้จ่าย และโยมเขาก็ต้องมีภาระเรื่องค่าเช่าบ้านด้วย ก็ ว่าไปตามเหตุ ฉะนั้น บุญกรรมนำแต่งโยมไม่เชื่อก็สุดแล้วแต่โยมถ้าเชื่อก็จะเป็นบุญของโยมอย่างน้อยเราก็ไม่ประมาทในกรรมที่จะทำความดีเรียกการสั่งสมบารมี อย่างน้อยโยมเขาได้รู้แล้วให้กำหนดสติพุทโธ ต่อไปให้พุทโธไปเรื่อยๆนะค่อยๆท่องอยู่ในใจนะ นอนก่อนนอนก็พุทโธ พุทโธ ระลึกถึงพระเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะให้มีพุทธานุสติ อย่างน้อยจิตที่ไม่มีสมาธิก็เป็นสมาธิอ้าวสมควร
เออ ไม่ใช่หลวงพ่อไว้บนหัวนอนเลย
อ่าได้ได้ไว้ฝนนอน อ่าเดี๋ยว นี่กำลังขนข้าวไปฝากเขา อย่าไปฝากบ้านหลังนี้นะ เนี่ยเนี่ยที่เขาขนไปแล้วนะฝากไว้ เนี่ยเอาไปฝากไว้ อ๋อ เนี่ยประตูเล็กๆนะฝากเนี่ยบ้านหลังเล็กๆนะ อ่ะ เดี๋ยวตะกร้านี้ไปด้วยนะ เออ อ้าว เมตตาธรรมค้ำจุนโลกไปแล้วโยมสาธุ